นี้
ค่ะ
เรามีสุดพิเศษนะฮะ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงในช่วงของโต๊ะข่าวขอเมาส์ค่ะ
โต๊ะข่าวขอเม้าท์
ค่ะวันนี้ก็คงจะถูกใจหลายๆคนนะคะเราจะมาเมาส์ด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเมาส์เรื่องละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษแล้วเมาส์กับใครจะสนุกเท่ากับเมาส์ผู้จัด
ถูกต้อง
ร่วมเมาส์ด้วยเลยนะคะนั่นก็คือคุณแอนทองประสมนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดี่พี่แหม่มสวัสดีทุกคนค่ะ
<laughs> สวัสดีคร
ค่ะวันันี้ขออนุญาตเมาส์ละครที่แอน
บ
เป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดนะคะ
ค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ
แล้วก็เรามีคำถามจาก Facebook Live มาให้คุณผู้ชมร่วมเมาส์กับเราด้วยค่ะพี่แอนค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเมาส์กันนะคะอยากให้แอนฟังนักแสดงของตัวเองหน่อยนะคะ เมาส์ละครเรื่องนี้
จะดีเหรอคะ
ดีค่ะพี่แอนนักแสดงเขาเมาส์คนต่างๆในละครแล้วก็เมาส์พี่แอนด้วยนะคะเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
คิมก็บ้าๆบอๆติ๊งปองร้องเพลงผิดคีย์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิมก็จะแบบมั่นใจว่าสิ่งที่คิมร้องอะคือสิ่งที่ถูกสิ่งที่คิมร้องคือสิ่งที่ใช่สิ่งที่เพราะคิมคือนักร้องแต่จริงๆไม่ใช่คิม <laughs> พี่แอนนี่เป็นแบบ น่ารักมากแล้วก็เวลาทำงานคือจริงจังมากถ้าอย่าให้เครียดนะเพราะถ้าเครียดแล้วจะมีแบบ moment แบบ หน้าหมอกระทืบเท้าอะไรอย่างเงี้ยมีการอ้าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่หนูก็จะรู้พี่แอนอันนี้เป็นร่างสองละเป็นร่างสองอะไรอย่างงี้ มันโหพูดยากมากเพราะว่าโสมิกาก็คือร้ายมากจริงๆอ่ะร้ายแบบฆ่าคนได้หรืออะไรเงี้ยหนูก็คงไม่อยู่ทีมเขาอ่ะส่วนถ้าอยู่ทีมมนุษยาหนูก็รู้สึก บางที ความเข้าใจผิดอ่ะแล้วความเป็นลูกผู้หญิงอะไรเงี้ยมันจะมีแบบความงี่เง่าของผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูรู้ว่าคนดูมันก็จะเป็นแบบเอ๊ะขัดใจนิดนึงหนูเลือกอยู่ทีมหมอได้ไหม <laughs> หนูอยู่ทีมหมอวัดได้ไหม
ทำไมถึงอยากอยู่ทีมหมอวัดคะ
ก็หมอวัดก็คงแบบว่าเป็นคนที่ดีที่สุดในเรื่องแล้วอ่ะ
ไม่ดีเกินไปเหรอ
ไม่ดีเกินไปเพราะว่าอย่างที่หนูชอบประโยคที่หมอบอกไงว่าแบบเอ้ยจะให้เขาอ่ะเห็นคนอื่นตายต่อหน้าได้ยังไงนึกออกมาสิ่งที่เขาทำมันเป็นเรื่องของชีวิตด้วยแบบจรรยาบรรณของแพทย์ไงเขาทำมันไม่ได้แบบไม่ได้ทำเพราะเสน่หาแต่เขาทำเพราะว่าเฮ้ยชีวิตของคนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าหมอมีเหตุผลที่สุดแล้วนะ
โอ
ค่ะ
้
ไม่ทราบว่าแอนได้ยินไหมคะว่านัก
อ๋อ
ได้ยินค่ะ
แสดง
ตอนนี้พี่แอนร่างหนึ่งหรือร่างสองครับ
<laughs> แอนมีหลายร่างมากอายเห็นน้อยไปนะนั่นน่ะ
แล้วทราบไหมคะว่าใครเมาส์แอนคะ
ไม่รู้เลยค่ะแอนไม่รู้ด้วยว่าถูกสังเกตอยู่
โอ้ค่ะ
อ๋อ
อายกมลเนตรค่ะพี่แอน
โอ้
ไปจัดการเลยนะครับพี่
ยหลายจัง
แล้ว <laughs> เขาก็เลือกทีมแล้วนะคะเขาเลือกทีมหมอวัด
ค่ะ
เราก็เลือกทีมหมอวัดเหมือนกันไม่ใช่
อ๋อ
เออ
เพราะดีนะเพราะหล่อ
ค่ะ
อ้าว อ่ะเข้าคำถามกันไหม Facebook Live ถามมาเยอะมากเลยครับพี่ฝน
ก่อนจะไป Facebook Live เรามีคำถามของเราก่อนไหม
โอ้นี่ฝนอยากถามนะแอน
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่ฝน
เขาบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นผู้จัดสายโหดกว่าจะจบเนี่ยหมอสัตวรรษหนีน่วมแล้วนะคะคืนนี้จะมีอะไรอีกคะพี่แอน
คือวันนี้มันมีทั้งทุกอย่างอะค่ะมันก็จะมีทั้งเรื่องความลุ้นอะไรอย่างเงี้ยอีกดอกนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันจะนำพาไปให้พระนางเขาต้องไปเจอกันแล้วก็ไปดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมี feel ดีๆเยอะแยะเลยอะค่ะมันจะผสมผสมกันอยู่อะค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อันนี้เป็น
ก็
signature ของแอนไหมคะที่กว่าพระนางจะลงเอยกันได้เนี่ยต้องผ่านบททดสอบเยอะมากเลยนะคะ
คือตอนเราทำกันเราก็ไม่คิดเราก็กลัวมันจะไม่มีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบพยายามทำให้มันมีเรื่องมีราวมีอะไรอย่างให้คนติดตามกันแต่ว่ามันอาจจะคนอาจจะรักศตวรรษมากจนไม่อยากเห็นความหายนะในชีวิตเขาหรือไม่อยากเห็นเขาเจ็บปวดอะไรเลยอะไรเงี้ยมัน
เจ็บๆทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเหมือนคนไม่อยากเห็นเขาแบบ ปวดแสบปวดร้อนอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนก็เข้าใจเขานะคะอะไรอย่างเงี้ยสงสัยเรื่องหน้าแอนต้องแอบหยอดจิ้นเยอะๆ <laughs> จะได้แบบว่าลงตัว แต่เข้าใจอะเข้าใจว่ามันก็ เราก็อยากให้เรื่องมันมีเรื่องมีราวอะไรเงี้ยตัวละครทุกคนก็ได้ทำ mission ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สอดคล้องกับคำถามของแฟนที่ถามมาทาง Facebook Live ของเรานะคะบอกว่า
ครับ
ค่ะ
คืนนี้จะมีฉากหวานมากๆไหมคะ
มี เดี๋ยวจะมาว่าแอนอีกพี่แอนอะอะไรก็ไม่รู้ใส่ซะเยอะอะไรเงี้ย
มีแน่นอนนะคะ
มีแน่นอนนะคืนนี้รีอชม
<laughs> ม ค่ะ
ค่ะแล้วถามว่า
ค่ะ
หมอถูกทำร้ายร่างกายขนาดนั้นเนี่ยเรื่องยังไม่ถึงตำรวจอีกเหรอคะที่คงหักด้วยขนาดนั้น
คือแอนอยากให้ทุกคนดูให้จบก่อนอะไรเงี้ยค่ะบางอย่างแอนก็จะแบบค้างวันต่อของมันในม้วนนี้ละค่ะในตอนสุดท้ายเนี่ยละค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้โหเข้มข้นนะงวดมากเลยถามว่า
ค่ะ มันมีงวด
จะมีภาคสองไหมคะพี่แอนขา
โอ้ยนักแสดงเขาไม่กลับมาเล่นให้แล้วค่ะ
โอ้โหไม่มีทางนักแสดงเขารักพี่แอนกันมากนะครับตอนไปกองถ่ายก็เห็นอยู่
พัก โอ้
ถ้าเป็นร่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นร่างหนึ่งไงถ้าเป็นร่างสองเขาก็ปล่อยพี่แอนนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆไป
แล้วก็มีถามว่า จากได้ทั้งสองคนเจมมากับคิมมาเล่นละครของพี่แอนอีกค่ะ
จริงๆแอนก็ชอบน้องสองคนเนี่ยนะคะเขาตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แต่เขาจะว่างให้แอนเหรอต่อไปเขาก็ไปมีงานมากมายแล้ว <laughs> แต่เราอยากเล่นกับเขาอยู่อยากทำงานกับเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิมนี่แอนทำงานกับเขามาเยอะแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นเด็กมีฝีมือแล้วก็เป็นเด็กที่อึดมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทุ่มเทส่วนเจมก็แบบ
เออ
เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็พร้อมที่จะแบบก้าวหน้าไปในทางที่ดีมากๆอะไรเงี้ยแอนก็อยากเห็นแบบ
อืม
เจมเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งได้เล่นดราม่าได้เล่นตลกได้เล่นเยี่ยมเล่นโหดเล่นได้ทุกสิ่งอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้
ค่ะ
อืม
วันข้างหน้าถ้ามีโอกาสแอนก็อยากเจอเขาอีกค่ะ
ค่ะแล้วโสมิกาล่ะคะ
ค่ะ
โสมิกานี่โอ้โหแบบ
ต้อง
คือเราให้ หรือว่าบอกเขายังไงคะเพราะว่าโอ้โหอินมากเลยทีเดียวนะคะแอน
ค่ะคือเขาก็รู้เรื่องของเขามาอยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างแต่โสมิกาจะเป็นคนเหมือนแบบใช้ใจทำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายความว่าเขาเลยมุทะลุแล้วท้ายสุดเดี๋ยวเขาจะได้รับจุดจบอะไรที่มันเจ็บมาก
อืม
มากๆอะค่ะมากๆจนเขาต้องไปเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะหยุดมันเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยโดยที่เขาสูญเสียหลายอย่างมากอะไรเงี้ยในส่วนของตัวโสมิกานะคะส่วนในตัวน้ำชาเนี่ยน้ำชาเป็นคนที่เฟรชมากหมายความว่าเขาสดเขาเรียกเขากำลังสดนะคะเหมือนเขายังไม่มีคลังไม่มีขยะอะไรในหัวเยอะทางการแสดงอ่ะ
อืม
ค่ะ
เขาค่อนข้างมีพื้นที่ให้เรา จับเขาทำอะไรก็ได้เขาพร้อมจะเป็นอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าต้องตบซ้ายตบขวากันนิดนึงเพราะเขามาสายนักร้องเขายังไม่ได้ไปชินแบบเวทีการแสดงเราต้องให้
อื ม
แนะนำเขาอ่ะแล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้าคนเอาน้องน้ำชาไปใช้ได้ถูกจุดอ่ะ จะได้เสน่ห์อะไรหลากหลายจากน้ำชามากๆแอนเชื่ออย่างนั้นนะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
มนี่มุมมองในฐานะผู้จัดเนาะ
เขาจะร้ายมากไปถึงขนาดไหนคะหลายคนถาม
แอนว่าตอนนี้เขาก็เริ่มสโลว์แล้วนะคะอะไรเงี้ย
อ๋อไม
เขาสโลว์แล้วค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่มีที่ให้ทำอะไรแล้วนอกจากมีอะไรอีกนิดหน่อยที่เขาแบบคาใจว่า
่หนักแล้ว
ทำไมหมอถึงดีกับคนทั้งโลกได้ยกเว้นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนำพาไปให้เขาอยากถามสิ่งนี้ก่อนที่เขาจะจากไปแล้วดันไปเจอเหตุการณ์อะไรหนึ่งดอกเพื่อทำให้เกิดเหตุการณ์ใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
ปิดตัวเขาไปอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะเห็นทุกอย่างอะค่ะ
เห็นวันนี้เลยโอ้
ค่ะ ค่ะโอ้วันนี้นี่เข้มข้นมาก
ค่ะ
โหวันนี้พลาดไม่
จริงๆ
ค่ะ
ได้จริงๆเนาะ
ที่เหลือค่ะพี่แอนขาจะไม่ใช่คำถามแต่จะเป็น
อืม
ค่ะ
เหมือนจะเป็นคำตัดพ้อนะคะอย่างเช่นปวดใจเหลือเกินเจ็บแทนหมอปวดใจมากสงสารใจจะขาดเมื่อคืนสงสารหมอมากสงสารหมอมากสงสารหมอมากสงสารหมอวัดอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อนุสนิยามไม่มีใครสงสารเลยเหรอ
โอ้เนี่ยมันเจ็บเยอะไปแม่เอ่ยเมียเอ่ยอาเอ่ยนางร้ายอีกอะไรอย่างนี้
โอ้โห
อ่ะพี่แอนช่วยบอกอะไรกับคนที่สงสารหมอวัดหน่อยนึงครับ
ค่ะ
เออ
คือมันเป็นปรากฏการณ์ปกตินะอย่างแอนเล่นละครกับเคนในอดีตเล่นเรื่องสวรรค์เบี่ยงอย่างเงี้ย
ครับ
พอเคนร้ายกับแอนมากคนก็โอ้โหคาวีใจร้ายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่วันหนึ่งเราลุกขึ้นมาเอาคืนคาวีคนก็ด่านางเอก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติอย่างถึงกับว่า คือเขาจะ มันก็จะเป็นการเทน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องอย่าลืมฉันอย่างเงี้ยพอตอนพี่ติ๊กเล่นแอนก็น่วมเลยอะไรเงี้ยมีใครว่าพี่ติ๊กเลยแต่พอแบบแอนเอาคืนพี่ติ๊กทุกคนโอ้ที่นางเอกใจร้ายอะไรเงี้ยมันเป็นภาวะปกติอยู่แล้วที่คนเขาดูแล้วเขาลุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็สนุกสนุกไปไม่อะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าน่า
ค่ะ
ค่ะ
ดีใจนะที่คนลุ้นไปด้วยนะแสดงว่าเขาอินกับละครของเรา
ใช่นะคะ ใช่นะคะแล้วก็ดูไปบางทีก็แบบว่าทวิตไปเมาส์กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับพวกเราแบบวันนี้นะคะค่ะวันนี้
นะ ครับผม ครับ
ใช
ขอบคุณแอนมากเลยนะคะแล้วก็เรตติ้งคืนนี้สูงๆเลยนะคะ
่ ค่ะ สาธุค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลุ้นตอนจบอะไรอย่างเงี้ยยังเสียดายว่ามีเวลาให้น้อยไป ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเสิร์ฟอย่างอื่นให้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อืมโอ้
ยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณพี่แอน
ค่ะ
เลย
ขอบคุณมากครับ
มากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคืนนี้นะคะเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ร่วมส่งคำถามมาทาง
ค่ะ
Facebook Live ของเรานะคะ
ค่ะ
สองทุ่มยี่สิบ คืนนี้เนาะจบแล้วเพียงชายคนนี้ค่ะทางช่อง3แล้วก็ช่อง33นะคะ
ค่ะ ค่ะถามให้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตัดพ้อให้แล้วด้วยนะคะ
ถูกค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมาร์ค
ต้องมีเล่นอีกเนาะขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาร์ค
ครับขอบคุณมาก